สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Suppressor ในเกม พอดีว่ายังมีบางคนนะครับยังไม่เข้าใจการทำงานที่แท้จริงของมันนะครับ มานั่งฟัง ในเกมของเรานะครับ จะมี Suppressor ทั้งหมด 4 รูปแบบด้วยกัน อย่างแรกคือ Improvised Suppressor อย่างที่ 2 Homemade Suppressor อย่างที่ 3 ต่อมา Professional Suppressor และสุดท้ายนะครับ Advanced Suppressor นะครับ โอเคนะ นี่คือ 4 Suppressor ของเราในเกมนะครับ มาถึงคำถามที่ว่า Suppressor เก็บเสียงเท่ากันหรือเปล่า คำตอบนะ Suppressor ในเกมของเราเนี่ย เก็บเสียงเท่ากัน โดยไม่สนใจนะครับว่าจะเป็นระดับไหนก็ตาม แต่ว่าเมื่อทำการติดตั้งให้กับปืนนะครับ ปืนของเราเนี่ยจะพังไวขึ้น แต่ว่าความเร็วในการพังเนี่ยจะขึ้นอยู่กับระดับของ Suppressor ด้วย ยกตัวอย่างเช่น เลือกใช้ Suppressor แบบว่าเป็น Improvise ปืนของเราเนี่ยก็จะพังไวมาก แต่กลับกัน ถ้าเราใส่เป็น Advanced Suppressor เนี่ย ปืนก็จะพังช้าลงนะครับ มันคือเรื่องของเรทการพังนะ ยิ่งดี ยิ่งพังช้า โอเคนะ เข้าใจเนาะ